สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทาย เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีเมถุน ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์จะมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตไม่ค่อยหยุดนิ่ง หรือเกิดความไม่สงบได้ง่าย ในบางกรณีอาจจะต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเอาไว้อีกด้วย ส่วนช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่จะต้องคิดทบทวนอะไรที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของตนเองเยอะ อาจจะครุ่นคิดเรื่องของชีวิตจนเกิดความเครียดได้ง่าย แต่ท่านก็ไม่ต้องกังวล หากมีความอดทน และความพยายามคิดหาหนทางไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถแก้ไขเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจได้เองนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 28 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ระวังการสื่อสารกับผู้อื่นจะผิดพลาดได้ง่ายหรือสัญญาอะไรไว้กับใครแล้วไม่เป็นไปตามที่สัญญาเกิดความเสียเปรียบได้ง่าย เพราะฉะนั้นจะต้องมีความรอบคอบในเรื่องของวาจาและการทำข้อตกลงต่างๆเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่ามีโชคทางการงานเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือมีโชคทางการงานจากคนต่างถิ่นต่างแดนคนต่างชาติ และการทำงานในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องมีการทำงานร่วมกับลูกน้องบริวารมากกว่าปกติ อย่างไรก็ตามไม่ควรที่จะประมาทในการทำงาน เพราะอาจจะมีความชะล่าใจ หรือไม่รอบคอบในการทำงานที่ดีพอ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการทำงานได้ และคนลัคนาราศีเมถุนบางท่าน อาจจะทุ่มเทกับเรื่องของการงานมากจนเกินไป จนมีปัญหาการใช้ชีวิตอย่างไม่สมดุลได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้การเงินของคนลัคนาราศีเมถุนจะมีความโดดเด่นสูงในช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 และวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ส่วนช่วงที่จะต้องระวังมีปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้นได้ง่าย จะเป็นช่วงของวันที่ 1 วันที่ 13 ถึงวันที่ 14 วันที่ 20 ถึงวันที่ 21 และวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวจะไม่ค่อยสงบมากนัก ระวังจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วย ย้ายที่อยู่ หรือมีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ครอบครัวไม่สงบนิ่ง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมีความเสียหาย หรือว่าสูญหายเป็นต้นส่วนช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องกดดันเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัว เป็นช่วงที่จะต้องมีการจัดระเบียบ หรือจัดระบบภายในครอบครัวให้ดีขึ้น อาจจะต้องเหนื่อยและอดทนในช่วงแรก แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ อะไรหลายๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นอย่างมั่นคงเอง ส่วนช่วงของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีเมถุน ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมากนัก เพราะเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องของการงานมากกว่า หรือในอีกกรณีคืออาจมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว แล้วกระทบไปถึงเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีเมถุนได้ นอกจากนี้ควรที่จะต้องระวังเรื่องของการเจรจาสื่อสารเอาไว้ให้ดี เพราะอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น เดือนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมา ความรักจะมีความโรแมนติกที่มากขึ้น และมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ นอกจากนี้คนรักคู่ครองอาจจะให้ความช่วยเหลือด้านการงานแก่คนลัคนาราศีเมถุนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย อย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีเมถุนระวังลุ่มหลงกับเรื่องของความรักมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ท่านเกิดความเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับสำหรับคนโสดในเดือนนี้ถือว่ามีแนวโน้มจะพบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างชาติได้ หรือเป็นคนที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใจให้กับเราได้นะครับ และคนที่เข้ามานั้นก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนด้านการงาน แก่คนลัคนาราศีเมถุนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แต่อาจจะมีข้อเสียบางอย่าง หรือมีความไม่พร้อมบางประการนะครับทำให้ไม่สามารถคบกันได้อย่างเปิดเผยในช่วงแรกนอกจากนี้ควรที่จะต้องระวังลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องของความรักมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำอะไรต่างๆอย่างขาดสติ และเกิดเรื่องเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ